สวัสดีครับท่าน
ข่าวว่าเมื่อคืนนี้เจอดีอ่ะ
ท่านครับ ทำไมท่านถึงปล่อยให้พวกปล้นลอยนวลล่ะครับ
ก็เจ้าทุกข์เขาไม่ได้แจ้งความ แต่ผมให้คนติดตามคนพวกนี้อยู่ ผมก็เกรงว่าคนพวกนี้จะไม่ปลอดภัย
มีอะไรเหรอครับท่าน
สายของผมรายงานมาว่าธนินกับท่านอาลี กำลังจะใช้สารเตี้ยกับคนพวกนี้
จริงเหรอครับแล้ว เราควรจะทำยังไงครับ
ผมว่าผมต้องการให้คุณติดตามพวกนี้อย่างใกล้ชิด ถ้าได้จังหวะ แจ้งข้อหาจับได้เลย ถ้าเราทำแบบนี้ อาจจะช่วยคนพวกนี้ได้ แล้วเราค่อยเอามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ครับท่าน
ท่านครับ รายงานผลการชันสูตรศพของนายบรรทัดที่ท่านสั่งได้แล้วครับ
ไงก็ดูสิ เป็นไปได้ยังไง
มีอะไรเหรอครับท่าน
ไม่มีศพนายบรรทัดส่งชันสูตร ไม่มีรายงานการเสียชีวิต
ว่าไงสารวัตรเอก อะไรนะ จริงเหรอ เช็คให้ผมด่วนเลย
มีอะไรลูก
พ่อครับ สารวัตรเอกโทรมาบอกว่าไม่มีศพของอาบรรทัดไปชันสูตรที่นิติเวชครับ
เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะลูก นี่ถ้าเกิดไม่มีศพ ก็แสดงว่า ไอ้บรรทัดมันยังไม่ตายใช่ไหม
แบบนี้นี่เอง แกถึงได้หักหลังพวกเรา
ก็ไม่เชิง
แกจะไปไหน ฉันจะไปตามทางของฉัน และฉันแนะนำให้แกเนี่ย เลิกยุ่งกับเรื่องนี้ซะ แล้วก็ไปตามทางของแก
แกนี่มันเลวเกินคำบรรยายจริงๆเลย แกเอาฮาร์ดดิสก์ให้ใคร
ฉันไม่จำเป็นต้องบอกแก
แต่ฉันต้องรู้
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ